สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ที่น้ำตกนะครับผม อยู่ที่วัดคลองขวาง จังหวัดนนทบุรีนะครับผม มาชมสวนน้ำตกกันนะครับผม ที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับผม พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศน้ำตกนะครับผม ว้าว เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของน้ำตกนะครับผม โอ้ ก็เป็นบรรยากาศน้ำตกนะครับผม ก็มีต้นไม้มีสวนหย่อมนะครับผม ก็เป็นสะพานทางเดินนะครับผม ธรรมชาตินะครับผม ชมความสวยงามของน้ำตกนะครับผม เป็นสวนหย่อม แล้วก็มีน้ำตกนะครับผม ธรรมชาติดีมากนะครับผม ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับใครหลายๆคนนะครับผม ก็จะเป็นที่อยู่ด้านหลังผมนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับผม เป็นบรรยากาศที่อยู่ภายในสวนน้ำตกแห่งนี้นะครับผม อันนี้ที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ก็เป็นน้ำตกนะครับผม พามาดูบรรยากาศข้างในนะครับผม ก็เป็นวันหยุดก็จะมีผู้คนมานั่งเล่นนะครับผม กลางวันเพราะว่ามันเย็นร่มรื่นนะครับผม ชมบรรยากาศข้างในกันนะ น้ำตกขนาดเล็กนะมีลำธารนะครับผม บรรยากาศข้างในดีมากเลยนะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ก็สวัสดีครับผม